เราจะมา option costume กันนะครับ ใส่ option costume กัน ใบ random อยู่สี่ใบนะครับ รอบที่หนึ่งครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดไป แม่ โอ้ <laughs> ไม่ใช่ของฉัน <laughs> random costume รูที่สองนะครับ ไป ไปครับ รูที่สองรอบที่สองครับ การทดลองรอบที่สอง อู้ ยืดได้ปะอย่างนี้พอยืดได้ปะพอ act ได้ปะถึงรูแรกจะเป็น magic ก็เหอะ แต่รูที่สองเราเป็นแอมนะเป็นไงดูดูดูแสงมัน รูที่สามมันเสี่ยงเกินไปปะวะถ้ามันแตกมันหายอ่ะยัดเลยนี่มีแต่คนเชียร์โอ้โหรูที่สามทุกคนถ้ามันแตกผมทำไงอ่ะมีใครช่วยรับผิดชอบไหม <laughs> นี่มีแต่คนบอกยัดเลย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 ได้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 ยัดไงผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วต้องพึ่งเทพเจ้านิกะแล้วผมว่านะเทพเจ้านิกะนะครับวันนี้ผมบูชาเทพเจ้านิกะนะครับนิกะจะช่วยผมดวงดีอีกรอบนะครับลูฟี่วันพีซต้องเป็นของนายและออฟนี้ต้องเป็นของฉัน มึงไม่ได้เป็นราชาโจรสลัดแน่ไอเวนหัวหลุดไปเลย <laughs> ลูฟี่นิกะหัวหลุดไปแล้วล่าสุด